มวยไทยชนะแผ่นดินศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ พร้อมสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าก่อนการแข่งขันที่น่าระอาคอยนี้นักมวยทุกคนจำเป็นต้องผ่านกระบวนการที่อาจทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายที่ไม่คาดคิด ใช่การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญมากทั้งสำหรับความปลอดภัยและความเป็นธรรมในการแข่งขันและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้ชมอาจพลาดไป สัปดาห์นี้ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วันนิฟ ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช อีเวนต์ สแลช วัน ขีด ไฟรเดย์ ขีด ไฟ ขีด หนึ่งสามศูนย์ สแลชจัดเต็มทีมด้วยนักกีฬา ยี่สิบสี่ ชีวิตพร้อมสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมทั่วโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศการแข่งขันจะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้เริ่มต้นด้วยคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คู่เอกที่น่าจับตาคือการเผชิญหน้าของ นนทชัย จิตรเมืองนนท์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วันนิฟ ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช อลี สแลช นันทเค ขีดจิมิวอนสแลชแชมป์ Road to ONE Thailand ซีซั่นสอง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วันนิฟ ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช นิว สแลช เก็ต ขีด ทู ขีด โน ขีด นันทเค ขีด road ขีด ทู ขีด วัน ขีด ไทยแลนด์ ขีด สอง ขีด เอ เฮ ขีด ออฟ ขีด ฮิส ขีด เดบิว ขีด แอด ขีด วัน ขีด ลำเพนี ขีด หกเก้า สแลช วัย ยี่สิบหก ปีกับ โซเนอร์เซน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วันนิฟ ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ลิส สแลช โซเนอร์ ขีด เซน สแลชกำปั้นหมัดอันตรายจากตุรกีวัย ยี่สิบแปด ปีในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ ทั้งคู่ได้ผ่านการชั่งน้ำหนักสำเร็จด้วยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก ปอสำหรับนนทชัยและ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ปอสำหรับโซเนอร์ แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจในคู่รองมีการเผชิญหน้าของซ่อนรักแฟร์เทค เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วันนิฟ ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช อลี สแลช ซันเรขีดแฟร์เทค สแลชกำปั้นเลือดเดือดจากเมียนมาวัย ยี่สิบแปด ปีกับ ยามีน พีเค แสนชัย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท วันนิฟ ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช ลี สแลช ยามิน ขีด พี เค ขีดเซนชัย สแลชมวยซ้ายเชิงดีจากชลบุรีวัย ยี่สิบเก้า ปีทั้งคู่ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด ปอแสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ หัวข้อที่ควรพูดถึงคือการชดเชยน้ำหนักในกรณีที่นักกีฬาไม่สามารถทำน้ำหนักให้ตรงกับพิกัดที่กำหนดเช่น ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีที่ต้องยอมจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์แต่ทั้งคู่ก็ยังคงเข้าชิงกันได้อย่างเป็นธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งเสริมความยุติธรรมในกีฬา คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับระบบการชดเชยน้ำหนักนี้ควรมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมหรือไม่และสำหรับนักมวยการทำน้ำหนักให้ตรงกับพิกัดเป็นเรื่องที่ยากหรือไม่มาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์เถอะ สำหรับผู้ที่ต้องการรับชมศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบ สามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านไทยทิกเก็ตเมเจอร์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม สแลช สปอร์ต สแลช วันขีดลุมพินีขีดสองศูนย์สองห้า ดอท เอช ที เอ็ม เอล หรือรับชมผ่านช่องทางต่างๆ เช่นช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที Facebook ONE Championship Thailand เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วันนี้แคมป์ทีเอส เริ่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและ YouTube ONE Championship เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เอ็น อี Championship บางประเทศ เริ่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที